สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆเด้อนี่ แกงฟักทองเด้อค่ะ แกงฟักทองใส่ไก่มา แกงอ่อมเนาะ แกงอ่อมฟักทองใส่ไก่เคยกินบ่ แกงใส่ไก่ใส่ฟักทอง ใส่ผักชี ใบอีตู ต้นหอม อัน ยายไก่ก็สิรวนไก่ก่อนเด้อค่ะรวนไก่รวนพริก อ่า เลือดไก่นี่ก็ต้องต้มน้ำทิ้งก่อนเด้อค่ะ รวนพริกรวนหยังให้หอมเนาะรวนไก่ให้หอมเนาะ น้ำมันบ่เอาเด้อหนังหนังอันเอาแบบบ่ให้มันมีมันเนาะ อันสุดท้ายใส่ข้าวคั่วนำเด้อค่ะ มันจั่งแซ่บ หืมแซ่บ อ่อมฟักทองเนาะ ฟักทองมันๆนำมันแซ่บ ฟักทองมันๆมันก็สิแกงแซ่บเนาะ อ่อมไก่ ใส่ฟักทอง แซ่บๆไหมใส่ใบอีตูเนาะต้นหอมเนาะผักชีเนาะ ใบอีตูแล้วก็ต้นหอมผักชีลาว สามอย่างเนาะผักเนาะ เฮาก็สิรวนไก่รวนพริกให้มันหอมๆเนาะใส่เนาะ ฟักทองมันๆนำล่ะคันฟักทองมันบ่มันก็บ่แซ่บ แซ่บหลายค่ะพี่น้อง แกงอ่อมฟักทอง ใส่ข้าวคั่วนำเด้อเวลาขั้นสุดท้ายเวลาตอนสุดท้ายใกล้สิปรุงเนาะ ใส่ข้าวคั่วนำเด้อค่ะมันจั่งแซ่บ แกงอ่อมฟักทองเนาะ ฟักทองมันเหนียว ฟักทองเหนียวมันสิน่ากินเนาะ ฟักทองเหนียวมันสิน่ากินเนาะค่ะ กินเล่นก็พอดีเฮาบ่เฮ็ดเค็มเนาะ กินข้าวเที่ยงค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวเที่ยงเด้อ อืม คอไก่ เปื่อย คอไก่เปื่อยๆ มักกินเลือดมันเอาเลือดมันมาใส่น้ำเลือดไก่ต้มน้ำทิ้งก่อนเด้อเลือดไก่ อันนี้คอไก่เด้อค่ะคอไก่เปื่อยดี แกงฟักทองแกงอ่อมฟักทองเนาะ แกงอ่อมฟักทองอร่อย ฟักทองมันมันเนาะ ใส่ผักหลายๆมันจังแซ่บเนาะ ใบอีตู ต้นหอม ผักชีลาวจักหน่อย เบิ่งหนังไปนำนิทานบ้านบ้านไม้ นิทานบ้านไม้ กินข้าวด้วยกันนะคะ ทักทายกันตอนบ่าย ไม่ได้เอาจานไม่ใส่กระดูกใส่จานนี่แหละ กระดูกไก่ ขาไก่เปื่อยๆ กินข้าวนำกันเด้อค่ะแซ่บๆ ข้อไก่ เปื่อยดี ยายไก่ไม่อยากกินเนื้อไก่นะ เบื่อ เบื่อเนื้อไก่ กินบ่อย อยากจะกินพวกเอ็นไก่มั่งอะไรมั่ง แซ่บหลาย ฟักทองมัน ฟักทองมันมัน แซ่บดิ แซ่บ ฟักทองอร่อยนะคะ แกงฟักทองเนาะ แกงไก่ใส่ฟักทอง เบิ่งนิทานไปนำค่ะ เบิ่งหนังไปนำ หนังดีดี ลิงกับแมวจ้องหน้ากันอยู่ นิทานบ้านไม้ ข้อไก่ อืม แซ่บ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม มากินข้าวนำกันด้วยค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ